แต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับพิชิตชัยมงคลเนี่ยวันนี้บอกว่าเรื่องนี้
ใช่
คนที่ต้องรับผิดชอบมีใครบ้าง
ค่ะ
เรื่องคนที่โดนคดี 112 พิชิตบอกว่าทั้งไอซ์รัชนกและต๋อมชัยธวัฒน์ต่างออกมาโวยวายแกมขู่ว่าจะอยู่ไม่สงบทั้งชาติถ้าไม่นิรโทษ
ค่ะ อืม
112 ช่องทางสำนึกผิดในคดีมาตรา 112 นี่เคยเสนอไปแล้ว พวกที่เคยประกาศว่าจบที่รุ่นเราบนความทนงชี้หน้าด่า
ค่ะ
คนเตือนฟังแต่คนยุสุดท้ายคนยุก็ไม่รับผิดชอบ แล้วมาขอเตือนให้นิรโทษให้ทั้งที่เรื่องนี้มีทางอื่นทางออกอื่นรับรองอยู่ พิชิตบอกว่าพวกที่ได้รับประโยชน์ก็คือพรรคประชาชนจากการปั่นจบที่รุ่นเรา ได้สินสงครามด้วยคะแนนเสียงออกมาสนับสนุนให้คนรุ่นใหม่กระทำเลยธงการเคลื่อนไหวทางการเมือง ขอย้ำว่าการเคลื่อนไหวของคนรุ่นใหม่ได้แรงยุจากกลุ่มคนที่ได้รับประโยชน์ทางการเมืองจนการเคลื่อนไหวทะลุธงเลยธงทางการเมืองไป ครั้งนั้นไม่เห็นหน้าไหนในพรรคประชาชนหรือก้าวไกลอนาคตใหม่ออกแถลงการให้คนรุ่นใหม่ถอนตัวจากการทะลุธงสักคนเดียว
อืม
แต่พอประชาชนถือธงชาติมาที่อนุสาวรีย์ชัยทำเป็นตกใจออกแถลงการทันทีให้ประชาชนถอนตัวออกจากการชุมนุม
เออ
นะอะไรอยาก ตั้มก็คงอยากจะใช้สำนวนแบบนักคอมว่าซัด นะ
เออ
<laughs>
เออ
พรรคประชาชนต้องแถลงขอโทษผู้ติดคดีมาตรา 112 แล้วเริ่มโครงการ3นิ้วด้วยการนำคนที่ติดคดี1ก็คือรับผิด สำนึกผิด
ค่ะ
2รับผิดแล้วจะไม่ทำอีก
ค่ะ
3ขออภัยโทษนี่เป็นหน้าที่ของพรรคประชาชนตอนนี้ไม่ใช่ออกมาโทษแต่คนอื่นจนมองไม่เห็นเงาหัวตัวเองเลยอันนี้พิชิตจะพูดถูกตรงประเด็นเป๊ะเลยว่า1ทำไมการเคลื่อนไหวของนักศึกษาเยาวชนตอนนู้นเนี่ยนะครับที่มันเลยธงอ่ะนะคำว่าเลยธงเนี่ยนะคนที่ทำเคลื่อนไหวเขาก็จะรู้หรือชาวบ้านก็จะรู้แหละว่ามันเลยเถิดอ่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ เออ
ทำไมคุณไม่เตือนไม่ห้ามเขาไม่ออกแถลงกัน พรรคอนาคตใหม่ขอเรียกร้องให้พี่น้องนักศึกษาประชาชนให้เคลื่อนไหวอยู่ในกรอบอะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ ค่ะ
คุณจะได้ไม่สุ่มเสี่ยงกับการถูกคดีแต่คุณนี่ไปยุส่งเขาด้วยทางตรงทางอ้อมอะไรก็สุดแท้แต่เวลาประชาชนมาเรียกร้องเรื่องดินแดนเรื่อง
อืม เออ
อธิปไตยของชาติมึงบอกว่าออกแถลงการเลยพี่น้องประชาชนออกมาถอนตัวออกมาจากไอ้
อืม
กลุ่มพลังแผ่นดินนั้น มันตลกดีนะเพราะคนที่ไปชุมนุมที่อนุสาวรีย์ชัยเนี่ยไม่มีใครทำอะไรที่เสี่ยงต่อการผิดกฎหมายเลย
<laughs> เออ ค่ะ
ถูกไหมครับมีแต่ทำเรื่องดีๆเอาเงินไปช่วยไปบริจาคให้ทหารแม่ทัพภาคสองอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
แต่นักศึกษาเยาวชนตอนนู้นสุ่มเสี่ยงต่อการผิดกฎหมายในหลายมาตราคุณไม่ห้ามปรามเลยแม้แต่น้อย
อืม ใช
นะแต่คุณเนี่ยพิชิตใช้คำว่า
่
ได้สินสงคราม คืออะไรคะแนนเสียง
ค่ะ อืมอืม
เห็นไหมคุณได้สินสงครามเป็นคะแนนเสียงในการเลือกตั้งแล้วพวกคุณก็ได้มาเป็นสสกัน
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะคือ จำได้ไหมตอนที่ยุยงส่งเสริมให้ นักเรียนนิสิตนักศึกษา
อืม อ่า
ตกเย็นออกจากห้องเรียนทุกมหาวิทยาลัยให้ออกมาประท้วง
อ่า
พี่จำได้คนหนึ่งจับพี่เห็นเลยว่าเขาจะใช้กระดาษ A4 เนี่ย
อืม
แล้วถือต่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 อกันไป
อืม
แล้วค่อยค่อยข้อความเนี่ยพออ่านครบเนี่ย เป็นการโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยถ้อยคำอันหยาบคายชนิดที่เรียกว่าคนปกติเขาไม่ใช้กัน
อืม อืม
แล้วพวกคุณเนี่ยเอาไปใส่แล้วนักเรียนนิสิตนักศึกษาคุณเรียนหนังสือมาขนาดนั้นเนี่ย
อืม
ถ้าคุณอยากที่จะแก้ไข สถาบัน ให้ได้อย่างใจที่คุณเป็นเนี่ยเราต้องพูดกันในเชิงวิชาการ
อืม อืม
เอาข้อมูลหลักฐานมาวางคุยกันว่าเราจะแก้แบบนี้แบบนี้แบบนี้นะเพราะมันจะได้แบบนี้แบบนี้แบบนี้
อืม
คนที่ออกมาจะเป็นอย่างนี้อ่ะเราก็มาบอกพี่น้องประชาชนว่าจะเอาผลแบบนี้ไหม
อ่า
เขาเราได้ดูด้วยกันคุยด้วยกันและเห็นด้วยกัน ไม่ใช่ว่าด่ากัน
อืม
และไม่ใช่ว่าดึงท่านลงมาแล้วขยำขยี้ท่าน
อืม
ขมั่มท่านโดยที่ท่านไม่มีทางสู้เพราะว่าประเทศไทยไม่มีสำนักโฆษก
อืม พระราชวัง
ไม่เหมือนที่เมืองนอกอ่ะเมืองนอกเขาจะมีโฆษกสำนักพระราชวังที่จะออกมาเล่าแจ้งแถลงไขอันนั้นไม่ถูกนะเดอะซันอันนี้ไม่จริงนะเว้ยอันอะไรเงี้ยนะเราไม่มีอ่ะ
ไม่มี อืม อืม อืม
จะมีก็แต่เมื่อนานๆทีท่านที่ตอนนั้นที่ท่านเสด็จกับพระราชินีแล้วมีเด็กๆมาแล้วท่านก็บอกว่า ต้องฟังให้มีเหตุผลนะใครก็พูดอะไรอย่าไปเชื่อนะอะไรเงี้ย
อืม
นานๆทีท่านถึงจะออกมาทีหนึ่งถูกไหมล่ะ
อืม ครับ
ท่านจะทำด้วยการกระทำท่านจะไม่ได้ทำด้วยอำนาจบาดใหญ่อะใช่ไหม
อืม
ฉันจำได้แม่นเลยว่าในการปราศัยของเด็กวันนั้นนะพวกคุณก็ไม่ได้เข้าไปห้ามปรามกันเลย
อืมคุณไปอยู่ในที่ชุมนุมกันด้วยนะ
มีเด็ก คุณอยู่ในนั้นมีเด็กผู้ชายคนหนึ่งเพราะว่าเขาจะออนไลน์อ่ะกลางคืน
อ่า อ่า
มีเด็กผู้ชายคนหนึ่งมาจากมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งแถวอโศก
อืม
ลุกขึ้นยืนเลยว่าคุณแก้มาตรา112สิผมมีเรื่องจะเล่าให้ฟัง
อืมอืม
แล้วก็ชูป้ายกันเลยเรื่องนู้นเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนั้นเรื่องนั้น
อ่า
ซึ่งเป็นเรื่องส่วนตัว
ถามว่า อ่า
เราไม่พูดเรื่องส่วนตัวกันถูกไหมล่ะ
ไอเด็กคนที่บอกว่ายกเลิก112ที่จะเล่าให้ฟังเนี่ยเองอายุเท่าไหร่ ประสบการณ์รู้อะไรมาจากนอกจากจำขี้ปากในโซเชียลที่ใส่ร้ายใส่ร้ายกันมาเป็นทอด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 
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
ฮะ
และอีกอย่างหนึ่งนะคือ เรื่องส่วนตัวของเราคือเรื่องส่วนตัวของเรา
ถูก
หน้าที่การงานเราก็หน้าที่การงานเราต้องแยกแยะให้อ่อนนะจ๊ะน้อง
อืม
เรายังไม่ไปยุ่งเลยว่าผู้ชายคนหนึ่งแม่งเอาเด็กในที่ทำงานไปเป็นเมียน้อยอย่างเงี้ย
อืม
เด็กถึงมีตังในการทำศัลยกรรมหน้าได้ดูดไขมันได้แล้วยังไม่พูดเลย
อืม อืม เราไม่พูดเลยว่าหัวหน้าพรรคการเมืองพรรคหนึ่งเนี่ยชอบตบเมียเวลาเมียชมว่า พระเอกนี่หล่อเออนะ
ใช่เลยไม่พูดเลยว่าสันดานมันเสียขนาดไหนแล้วมันไม่เคยทำงานอะไรประสบความสำเร็จเลยเพราะเราถือว่าเรื่องส่วนตัว
อืม อืม
เราก็ไม่ยุ่งแต่เรื่องส่วนตัวจริงใช่ว่าคนเนี่ยส่วนตัวเป็นอย่างไรเนี่ยมันจะเป็นอย่างนั้น
อืม
คือแต่ถ้าเธอจะคว่ำสถาบันพระมหากษัตริย์เลยเนี่ยคือการคว่ำมาตรา112เนี่ยคือคว่ำสถาบันพระมหากษัตริย์เลย
อืม อืม
ถามว่าประเทศไทยได้ประโยชน์อะไร
อืม
มึงไปอยู่นู่นเลยปะมึงไปตรงนู้นเลยปะเศรษฐกิจไม่ดีมึงไปดูตลาดเลยไปช่วยกันแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจปากท้องร้องหิวสังคมกำลังเสื่อมทราม
เออ
ไปช่วยกันแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจแก้ไขปัญหาสังคมในทุกมิติทุกด้านช่วยกันคนละไม้คนละมือตั้งแต่ในสภานอกสภาไม่ใช่วันๆเอาแต่พูดเรื่องมาตรา112แล้วถ้าไม่แก้ก็ดิ้นรนทุรนทุรายตีอกชกหัวเหมือนเด็ก ที่ไม่ได้ของเล่นดังใจอ่ะ ไม่โตเลย
อืม
โตได้สักทีเป็นสสกันแล้วนะวันนี้ออกมาหน้ากระดานเรียงหนึ่งเลยนะคะหลังจากที่ร่างไม่ได้รับการยอมรับจากพรรคพวกเนี่ยตั้งแต่เทงรัชนกรังสิมันต์โรมอมรัตน์เองก็บอกว่าไอ้พรรคตบัดสัตว์
ฮะ อืม
แล้วก็ด่าเขาว่าสัตว์นะ
อืม
โหวตคว่ำนิรโทษกรรมประชาชน แล้วก็ด่ากันชิบเป๋งเลยคือคุณอมรัตน์ต้องหยุดหยาบคายก่อน
อืม
อันดับแรกก่อนเลยนะ คุณอมรัตน์ต้องพูดคุยกับพี่น้องประชาชนและพรรคพวกเพื่อนฝูงเนี่ยด้วยถ้อยคำที่มนุษย์ปกติเขาทำกัน ถ้าคุณอมรัตน์เนี่ย วันๆเอาแต่พ่นคำหยาบคายออกจากปากมันจะมาสะท้อนให้เห็นว่าสิ่งที่อยู่ในหัวมันคืออะไรเข้าใจไหม
อืม